ดูโกดูใกล้ๆดูตะโถตะ ดูตะ เป โตตะไง
เขาขายอะไรบ้างไหนซื้อเอาบอกให้น้องดูซิน้องช้าง
ขอไข่ไม่มี
เอา
ขอไข่ ปลา
ขอไข่ไม่มีด้วย ไหนดูให้น้องดูสิลูกน้องอยากดูน่ะ
ไงขอไข่ ขอไข่เท้า สีขาวขอ ไม่มีเลย
ไป 10 โมงแล้ว
ฮะ
เมื่อวานไปเขานอนกันแล้วอะ
ช้างไปเร็วใส่เสื้อผ้า เอ้ยอย่าไปจิ้มตาน้องอ้วน
ไอ้ เอ๊ะเฉยเฉย
จิ้มตาน้องไม่ได้นะครับ
เฉยเฉย
ไม่ได้จิ้มแล้วทำอะไรมันไม่เห็นหนูจิ้ม
เฉยเฉยเฉย
ไม่ได้จิ้มเหรอ
เฉยเฉย
จิ้มเฉย
หักแล้ว
หักแล้วเหรอ พังแล้วอะ
แล้ว ให้หักไหมให้หักหมดเลย ให้หัก ให้หัก แรกไป ขา ปีเลย ตกน้ำเลย
ปลา 10 โมงแล้วไปเลย
ตกน้ำเลยเหรอ
เอา จบแล้วอ่ะ วายเลย โอ้ย ตาลาตาตาลา
แล้ว
ดูใกล้
โอ้ รู้อยู่
ดูใกล้ๆอะไรน้องช้างอย่าไปจิ้มน้อง
ดูใกล้
การแกล้งน้องนะ
ๆดูใกล้ๆ
ตีแกล้งน้องนะตีอ่ะ หรือแกล้งน้องเหรอ
ไปเลยไปเลย
ตีแกล้งน้องใช่ไหม โอ้โห ตีแกล้งน้องเหรอ
บีไปแล้ว บีไปแล้ว
เปิดได้เปิด
บีไปแล้ว
แล้วกระบะไอ้นี่ใส่น้ำดีกว่า เนี้ยใส่น้ำได้เดี๋ยวไปดูกันมาเร็ว เนี้ยใส่น้ำได้
ไปน้องปิ่นไปด้วยสิ
โผตก
นี่มันนี่ใส่น้ำได้มาดูดิ